บาทสุดท้าย โอ้ปลาเพื่อนนะ
อันนี้ปลาในข้ามอันนี้ปลาเกล็ด
ตัวใหญ่ๆทั้งหมดเนาะ ปลาก็ถือว่าได้หลายอยู่ได้เอ้ยเรากินนี่นะเอ้ย
คนว้าวเยอะ
ซอยเบอร์พัก
คือบักแก นี่ บักซี่
หลายๆเลย
เดี๋ยวโคนหน่อยปะ
เอามาทุกคน กินกล้วยจุได้แบบนี้เลย
เค็มไปเถอะ
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชม สบายดียามเที่ยงพ่อแม่พี่น้องยามเที่ยงว่าบ๊ายบายแล้วพ่อแม่พี่น้อง ตอนยามบ๊ายบายทุกท่านน้องปลาคือเก้าทุกคนเลย เนี่ยหลายคนในคนในผ่านไปเขาที่โสดหลายคน เขาอันสาวสิท่านำมาเขาบอกว่า ไปนะ เจ็ดคนในทุกคนเลยไปพุ่นละ มาเปิดคลิปที่บ้านปลาเขาหากนมาครบที่นี่ทุกคนไปไป ติดตามไปลุ้นนำกันทุกคนว่าสิได้หรือว่าปลาสดๆพอไปหลายคนไปจ้ะ ยำหนาวๆปะนี้ทุกคนเลย แต่ก่อนไปส่วนก็ขอขอบมกกับเจอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจส่วนตลอดมานะ ไปทุกคนมาลายอย่าห้างไปก่อน คนไปมันนี่ก็หลายคนนะทุกคน คือสิเต็มรถไปจัก
มีไอชอนเอาแล้ว มีไอชอนเอาแล้วดิไอชอน
อืมพักไปกิน
กะยาง
กับปลา จากได้หรือว่าเราไปกัน เก็บโจ๊กว่า
จะได้มือเอ็ดนั้น
นี่ก็ไปป่ะ
ไปสบายดี
นี่ชื่อสอนคือดี
สอนตามสอน
หน้าดองอัน
สอน
มุงมาล่ะ
สอนน้อยสอนใหญ่ ไป
นอนคืนนึง
ไปเชื่อไฟห้ามบ่ เอ๊ะตอนนี้ก็ไปแล้วทุกคนเลย
ไม่สุดาเลยปล่อยมันกลายเป็น
ไปหลายคนนะ
ล้อมันนะครับ วิวขนาดรถอยู่
ว่ามันยิ้มยิงไปผู้เล่นและน้ำเพชรอะไร
วัดอย่างกัน
เออ เดี๋ยวกูเล่าลูกเคยนะแต่กูลงไปแต่กูถาม เอาคนนี้นะนะเจ้าก็โหครับ โอ้แต่ว่าอายเป็นเพื่อนเลย เอาไม่เท่าได้แต่ว่าอายเป็นถึงว่านั้นแล้ว โอ้เป็นโอ้ยที่ที่ เออ มือเพื่อน
อืมหอดละ
ไก่ไก่พอสมควรเนาะ
นี่ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วทุกคนเลยนี่ เด็กน้อยลิ้นน้ำทาอยู่บนเพราะว่าเขาน้องทรายกับหลานมากวนเป็นต้นทุกคนเลย เขามอดเขามอดมาก็เป็นต้น นี่คนตอนนี้ก็มาฮอดแล้วทุกคนเลยมาฮอดแล้วก็เด็กน้อยเขาก็เล่นน้ำนี่นะ เพราะว่ามามื้อนี้อุปกรณ์ก็มีแหน้ำแล้วก็มีหม้องคือเก่าทุกคนเลยเพราะว่า อันที่เอาปลานะ เป็นเครื่องที่เอาปลาทุกคนเลยแต่จักได้จักไม่ได้ทุกคนเลย เสื้อว่ามาก้นเป็นต้น มอดเสื้อว่ามาก้นเป็นต้น ผู้ป่าเดี๋ยวดินน้ำแล้วมาเนี่ย มองเข้ากับทุกคนเลย สบายดีก่อน
สบาย
ไปเซอร์มากคือหากเห็นหน้า
เอามาค่ะมาค่ะแหละ
บ่ บ่แต่ละมือนะไปเซอร์
ทำกันเยอะ
อยู่เฮิร์นไม่ลงเล่นบ่จ๊ะ
นักคู่นักคู่ไป นักคู่ไปเลย
นี่ครูไปเซอร์ อ่า
ถ้าไม่ได้ลงมาเมื่อวานนี้
วันนี้ลงบ่วันนี้ก็
นักคู่ไปที่ผีเมื่อวาน
เออ แต่ละมือก็ลงเล่นแต่เมื่อวานนี้ครูไปทิมผีเลยไม่ได้ลงทุกคนเลย
นะ
เสื้อมองนะ ป้ามองพ่อใหญ่ก็ได้นี่ โอ้โห เดี๋ยวจะท่มโหเลยมองกะ
ไม่ไปก็ได้
ป่าถือคือสีตัวใหญ่ทุกคนเลย คือมองเขาไปหากินอยู่ของไปเลยนี่ อันนี้หากินอยู่ภายมัน <laughs> น้ำมันสีเลิกสำนี้อยู่บ่
เอามองมา
เออมายังมองพี่ ยังมองก่อนทุกคนเลยโอ้ หลานเขาแก้ไปพุ่นละยังตัดหน้าไปพุ่น
ตามไปเถอะ
คือจะเรา
เลิกสำเร็จเลิกสำเร็จ
มองใหญ่
ฟอนบอกคนบอก
เข้มชุดนั้นนะเข้มกล้าปะแล้ว
เพื่อทิมละมองนะ เขาดึงมีเพป่ะ แกมองก่อนทุกคนเลย มองก็มองง่ายง่าย มองเพื่อขาดก็ดอก บอลนี้มันเคยมีบอลสลามนี่ทุกคน คันไลท์แล้วก็มักดอง
ถึงยักโตละถึงยักโตแล้วนะ ยังในมังสลามอยู่ ลองมึกมังสลามนะมันได้
นะ
ของฉัน
ปะปะบอ เนี่ยถือเราตัวหนึ่งทุกคนเลย
เอาไอ้เลยอันนี้ ติดกับพี่ได้ปะ
มองสองชั้นสามชั้นเด้ ปุ๊ทางพ้นกับป้าเดียวไหลอยู่ ป้าเดียวไหลสลาม เอามองยังไว้
ถ้าเห็นเบาะเด้อประแดงเด้อ
โอ้ในตัวใหญ่ละ <laughs> ตัวใหญ่ เก็บแล้วล่ะ ปลาตัวแกงมาแกงมา <laughs> นี่โอ้ปลาเพื่อนนะ
อันนี้ปลาในข้ามอันนี้ปลาเกล็ด
โอ้ ตัวใหญ่ๆทั้งหมดเนาะ
เด้อแป้งเด้อ
แกงขึ้นมาเลยพอสิทาเก็บ โอ้ เก็บดำ
ตอนแรกครับมันเป็นไงฟ้ามันไม่
โอ้ ปลากินเล็บกับปลาได้ค่ำทุกคนนะ ไปมีคนเก็บเพื่อเรียบร้อยผู้เก็บไปไว้ผู้ลาน้ำมูลผู้เออ โอ้สองตัวนี่ก็ถือว่าเลอเฟอร์แล้วทุกคนเลย
ง่ายได้ มันน้อยเสียได้แล้ว
เพราะว่าถือหน้าลงไปหายิงป่านำ
มันมีไงแล้วมันเยอะเนาะปลา
ถือบ่ ถือบ่ ฮะ
ค่อยมันได้แบก
อันได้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  ปลาพะนะเอาปลากินหญ้า แกงขึ้นมา ดำนี่เก็บเก็บไว้น้ำมูมันปลากินหญ้า อืม
ปากเป็นหญ้า
ไว้ปุ๊ไว้น้ำมูมัน
บ่ใหญ่ปานใดดอก
โอ้ถือได้หลายแล้วทุกคนเลย ว้านเอาทางนี้ ไอ้ป่าพะนะ อืม
หืม
ถือมองมันตะมองเนาะ
เฮบ่มาน
นี่ได้ดิ
แถมเงินให้อีกสองพัน
<laughs> เก่งขึ้นมา เก็บดำ
ยังปลาดิบ
ไปเก็บไปไว้ หลายเติบเลยทุกคนเลย เพราะว่าถือมองแกงขึ้นแกงขึ้น ป้าตัวนับดิดำ
มันได้สิบเอ็ดตัว
สิบเอ็ดโต
อืมสิบสองทั้งตัวน้อยๆเดี๋ยวจะไปเสื้อละ
ตัวน้อยตัวใหญ่เนาะนี่
นี่เองสิบสองทั้งตัวนี้
นี่ก็คือมองทุกคนเลยเพราะว่าป่าก็ได้หลายแล้ว พอละพอแล้วบอนะ เลอะเพื่อเลอะหือละ หื
นี่นะมันมาย่างไว้
ยังไว้บ่ พอกินแล้วทุกคนนะ
จง
บาทสุดท้าย
จงหาดนี่
มานบ่ เริ่มมานบ่ ประมาณนี้แหละคิดจะแหน่ง อ่า
ขี้ควาย
ปลาซิวก็มีมานเนาะ เริ่มเริ่มมานบ่ เซอ
ก็ถามไปเลย
ปลาพะนะ โอ้ยปลากินหญ้าหน่อยนี่
เอามดป่านี่ นั่นไปไม่ได้
กินหญ้าหน่อยทุกคนเลย
พัฒนีนั่นบ่
เธอตะเดียวนี่เลยมีมาน
ย่างที่ต้ม
ไป ปูทางบนก็ขึ้นแล้วทุกคนเลย พอเดี๋ยวขึ้นไปหาให้กินเฮ็ดอยู่กันไหมนี่เพราะว่าได้หลายแล้วพอกินแล้วนี่กะ จะเขาสิเฮ็ดเลิกกินนะนี่คนปลาก็ถือว่าได้หลายอยู่ได้เอ้ยเลิกกินนี่นะเอ้ย
เพิ่นว้าวเยอะอันซอย ก้อยอันนั้น หรือว่าจ้ำ
ซอยจำบ่
ซอยจ้ำซอยจู
ซอยเก็ดป่า
เสือบ่ปลานี่ไอ้นั้นเรียกได้เลยเลย
ฮะ
เกล็ดมันนี่นะมกกินได้นะเกล็ดมันอ่อนๆปลานี่
กินได้บ่นะเออ เราไม่เคยกิน
เกล็ดมันอ่อน
<laughs> ก็ถามว่าสูตรมาแต่เสื้อเขาว่า
โก้เนาะ ไปโก้จะบ้า น้อยจะมือเสียน้อยๆแล้วก็หยาบหยาบหยาบนี่ ซอยจุ่มนะ
เด้อคนเด้อ
เลยเลย
เออไมโครแต่ละคนไม่ได้อารมณ์ดีเนาะมันนี้เนาะอารมณ์ดีไปเลยแต่ละคนเนี่ย
อารมณ์ดีคือหน้าตา
เป็นอะไร
<laughs>
การล้างเฮงของห้าวสบายที่สุด
ห้วยไก่หน้าป่าไก่น้ำมันสบายเลยพี่น้องเอ้ย มันปีนเก่ารุ่นเก่ารถ
แม่นปลาไปแล้ว
ตายยังไปสิขอเฮาตอนนั้นนะ
ปลาตัวนี้นะครับ
ปลาตัวไข่
ไข่ปะ
เอาขี้มาเอาขี้
เขาว่าจะมีแต่มันจะลาย
เบอร์ไขมันกับสเปิร์ม
เด้มีดใหญ่เด้
น่ะนี่
ไข่หรือได้ไหมความหรือได้
ไข่ ไข่เต็มท้องเลย
อีหัวย่า นั่งไปทำ
อ่ะล้างแล้วเหรอเสื้อนี้ฮะเลือดล้างแล้ว
ไข่เต็มท้อง ลูกสาวค่อยนี่ล่ะเพ้อก็จะเพ้อเพ้อเพ้อบ่ได้นี่
เฮาปะค่อยพี่
ที่มึงน้ำบ่
ป้าไข่เต็มท้องพี่น้อง
เพลงลายกว่านี้
จากที่ใส่ไปแล้วก็เอามาล้างก่อนทุกคนเลยล้างมันสะอาดสะอาดนะ ล้างเลือดล้างลืมเนาะ เราเอาไปซอยนะ
กินปลา
ยังไง
กินปลากินปลา
ล้างให้มัน คักๆเอาไปซอย ไปคั้นมดแดงมันนะคะ
เชื่อโหมัน
คนตอนนี้สอนก็ล้างไปที่เรียบร้อยทุกคนสิได้เอาไปซอยก็เป็น ซอยแล้วก็ไปคั้นมดแดงให้มัน ทาข้าวไปเลยอ้อนะทุกคนเลยนี่
โอ้โหก็เข้ม
เฮ็ดไปยังวันเอา
โซ่ที่ตะขบปีเสมอ
แม่แม่ยังหอมแก้มโซ่โลด
แต่ก็มีแต่ดาบ
ถึงว่าป่ากับมันได้ลายเสาตะพื้นท้องมันคักเลย
นี่มาวันนี้ก็มาซอยซีนปลาก่อนทุกคนเลย ซอยเอาแต่ซีนมันนะ
เฮ้ยนับตัวไหนอยู่ด้วย
เห็นบ่
เราซอยเอาแต่ซีนมัน
นั่นล่ะว่า
ควายหรือควาง
ซอยเอาแล้วแล้วก็มาซอย
โอเคแล้ว
ตัวใหญ่บ้านอ่ะพี่
คนโหมันก็สิได้ปิ้งได้โหมันก็นี่
ไม่ได้ซอยเลยไปเลย
เขาพาปิ้งโหใหญ่ๆมันโอ้ดำเอาด้วยดำ มันเยอะลงแล้วนี่
ไหลนั่น
มันเยอะว่า
ช้ำจะกินนั่นแม่นเอาไปเอาอย่างนั้น
พาเดี๋ยวจี้กินไปนำทุกคนเลย แล้วพาเดี๋ยวซอยซอยเดียวมันแล้วไวๆนะ ซอยซีนกระดูแต่กระดูซีนแต่ซีน คำแล้วทุกคน ล้างพักบ่
ล้างพัก
เออมาสุดนี้มีพักนำทุกคนเลยมาก่อนนี่จะมีพักเลย ไม่มีพักกินกับ
โอ้โหน่าเป็นว่าช่วยพักเข้ามาเด้อ เลยลกพักเข้ามานำลกก็ลกพร้าวลกพัก
พักคอยเสือปูยังไม่ทันได้เยอะนี่ ตาท่าเพิ่นเอาพักมานำทุกคนเลย เออพักเพิ่นนี่นะ
ผักซี่
จะไม่มีจะไม่มีผักสลัดบอก
ผักกาดผักสลัดค่อยบ้านของเธอมีเยอะอ้อไปเลยนะ บ้านเนี้ยผักสลัดนะ
อืม
ลองขั้นเอา
ซอยก็ยังมีแล้วอยู่ทุกคนเลยซอยซอยเดียว
มัวเลิกไปนะ
พอเฮงน้อย
เดินนะ
มาซอยก่อนมัน ซอยต้นนี้น้อยนี่เด้อ
เอาปล่อยเดี๋ยวจะเก้าดิ ไม่ค่อยไปเฮ็ดเขาก็
นั้นไม่เข้มไม่ปิไม่ต้มไม่เข้ม
เขาเขายังข้ามม้อยม้อยไม่ว่าง
คันจะหันนั่นก็มอยต้มมันนี้
มีดมีเยอะห้าวไปเลย
มีดมีเฮาบ่
ป่าพันใหญ่
ที่มาไฟจริงๆอยู่
ดังข้างนึง
มีดบีเฮาทุกคนเลย
ไป
ซอยก็ยังมีแล้วอยู่ทุกคนเลย
แม่ไปชมโซยแล้วแม่
บ่ให้ไปเอารถจกเต้มือนี่นะ
ทาเพิ่นซอยป่า
บ่ให้พอรถเอารถ
<laughs> ยีด ยีดแข็งซอยอย่างดีเนาะ
รถจกที่มือนี่นะเฮ้ย
อืม
เออขับไปได้แล้วผู้ขับนะเฮ้ย
กันมีแล้ว
สมัครเด้อสมัครเด้อ
อันนี้จะนี่เลย
อันนี้ก็สิได้ต้มกระดูกมันทุกคนเลยนั่นมีทั้งต้มทั้งก้อยเลย ต้มกระดูกมัน กระดูกที่เขาซอย เอาแต่ซีนมันแหละกระดูกมันก็ต้ม ถ้ามันฮ้อนเนี่ยเอากระดูกลง ตอนนี้หม้อกระพดแล้วทุกคนเลย จะได้เอากระดูกปลาลงก่อน
นี่ความละ
เอาเลย
ดูรับไปดิ
โอ้ย
หม้อต้มเขาก็พดแล้วพี่น้อย
ปลาลงก่อน ว้าย
เอากระดูกมันลงก่อน
กระดูกปลา น้ำจะน้อยกว่าปลาแล้วนี่
พอดีแล้วพอดีแล้ว
พอดีบ่
น้ำน้อยเนาะ
ลุงบาดดีพี่คัก
น้ำน้อยทุกคนเลย เสื้อมาขามน้ำทุกคนเลย มีมีมาส้ม <laughs> ไปเอาพี่ท่าน ต้องซื้อมาขามเอาเอาเสื้อเทละอัน
จะมากินได้ไหมครับ มาคารอนึงมา
เป็นเสื้อแล้วทุกคน
แป้งแป้งหั่น
น้อยสิได้ปรุงอ่าตัวพดแห้งเลย
ลายเมาแบบผู้เช้าเมา
เบอร์พระอีกทุกคนเอ้ย
ปลาน้อยคนลายมีเมา
นะรุ่นรุ่นแม่
อ่าตัว
ปลาจ้าปลาง่ายใช่ไหม
ปรุงก่อนไหมนี่
พักโหมันต่อไปเลย
ปรุงก่อนไหมนี่
ไปไปสองคนนะเพราะว่าเริ่มสูง
สองคน
ไปปรุงมานี่ อืมปรุงก่อน
เอาชมเลย
ฮ้อนบ่
โน่เช่
<laughs> มันฮ้อนด้วยเนาะ
เอาก็ถ้วยมาเสิร์ฟมันนี่
ซอยแล้วแล้วบ่
ปะให้ก่อน
ทางพี่ก็ซอยแล้วแล้วทุกคน ซีนปลาก็ซอยแล้วละจะได้เอาไปคั้นมดแดงก่อนมานี่ ว่าดิ บีคั้นเลย ไปคั้นแล้วพระเจ้าเพราะว่า น้ำต้มปลาเฮาก็สุกแล้วนะ เอามาขามมาซื้ออีกแล้ววันนี้
เป็นลูกตาครับ
มันกูเมื่อที่ผมมัน
เอ็ดเพื่อนนะนะ
อยากมาเยอะ
ผักโขปลา
เธอเกิดว่าเป็นโน่นะบ่
ตักก่อน
เจอก็เป็นโน่
อามีหัวชิ
ตักยังหมดแล้วเนาะ
มีนี่ได้
เคยมีไม่ได้เชื่อตัว
เอาเข้มๆมีแซ่บ
แตะดึง
พอบ่ เอาน้ำมา
ไปทำส้มนะเอาแม่ไปน้ำแน่
นี่นี่ทุกคนเลยตอนนี้ก็ไปคั้นมดแดงก็ไปหาหางมดแดงกันทุกคนเลยว่ามันสิมีหรือบ่ได้ พอบ่วาดเป็นถือไปก่อนละ ย่างไป นี่ทุกคนเลยตอนนี้ก็มาคั้นมดแดงว่ามันนี่ เขาบวาดเป็นเป็นผู้คันกะ
ง่ายไหม
ง่ายบ่
ง่ายนะ
โอ้คักๆไปเลยนี่ โอ้โอ้โอ้
เจ็บ
มีวะ
นี่แหละ
โอ้ หลายอีหลีเนาะ ข้างเดียวกะ
ได้ครบ
ครบละ นี่คน บาโตคันแล้วแล้วทุกคนเลย มดแดงห้ามอ้าวอยู่เลยบัดนี้สิได้มือหาปรุงเครื่องปรุงไปเร็วก็แม่นี้นะ เพราะว่าพ่อละสำนีกระทนนี่นี่ มดแดงห้ามอ้าวอยู่ละ
บ่ายบ่ายไปบ่ายเคิงมันบ่าย
ปั้นน้ำกะทิคนทุกคน
ไปบ่ายเฮาชม
เพราะว่ามาตะคัน มดส้มกินนี่ก็เลย ปั้นน้ำกะทิมันนี่กะ
เอาเส้น
ปั้นแล้วก็ไปโค้ทุกคนเลยโอ้เอ็ดเพื่อนนะ
ไข่ปลา
ชิมไข่ปลาบ่
ส่วนลักกินแล้วทางหลังพุ่นนะ
เออ
ไข่ปลานะ
แล้วแล้ว
คมอะไร
ขมขี้แม่จ้าบีออบีมันนะ
คมไม่หลาย
นี่
หลายเนาะก่อนนี่ได้จากปั้นเหรอ
โอ้ได้สามปั้นเลยเด็ น้ำกะทิมันก็ได้หลายคน
ไปไปโค้บัดนี้
โคป่ะ
อืม
นี่วันนี้ก็มาโคน้ำกะทิ
ตื่มน้ำอีกวะ
โอ้ เฮ็ดเด้อเฮ็ดเด้อ บึ้มได้
พี่แล้วนะ
นี่
เพื่อเพื่อทาม
ตอนนี้ก็พดแล้วทุกคนเลย
โอ้ย
พดแห้งอะไร
ควันก็นี่
ปรุงก่อนทุกคน ปรุงป่ะ อ่ะไป ปรุงเพื่อให้มันเย็นอันนั้นก็ซอยพักอยู่แล้วผม
กดเรียบร้อยแล้ว
ตอง
ซอยเบอร์พัก ซอยเบอร์พักอันนี้ก็ทุกคนเลย
ดังกับวันนี้
น้ำกะทิห้องกระปรุงก็ได้
พอเลี้ยงเห็นมันตัว
เม้นแห้ง
ทาให้มันเย็น
ว้าวผักเลยนะ
ซอยเบอร์พัก
คือผักแค่อ่ะนี่ ผักซี่ คือผักสะแงะ
เห็นชิบุตนะ
แล้วไปไป
ย่างมีเร็ว นี่ แล้วล่ะ
สีมือผ่านวาดบ่
เฮ็ดแซ่บได้
อืมมีแซ่บตามซาง
เฮ็ดเข้มๆแล้วเอามันยังเธอหน้าจัง
เขายังมีซื้อเนี่ย
โอ้ชิ้นขาวคักเลยเนาะ
โอ้ย
ฝ่าห้ามมันพออีวอนนะ
ได้
นี่
อ่าให้จ้ะคือๆนะ
ซื้อเบอร์พักแล้วแล้วทุกคนเลย
โยแต่รองกัน
ปลาตัว
ตำทอมสอง
ตำโหมัน
แก้วไม่เชื่อว่า
อืมก็ดีจ้ะ
มีมีกับพี่เชื่อป่ะ
พี่พ่อ
พี่พ่อป่ะ อืม
จำน้อยๆเด้อจำลาเด้อมันหมดเด้อ
กล้วยน้ำน้ำนองก็ไหล กล้วยน้ำอีรุ่นนะ
กระเด้งมา
น้ำแห้งมาละนี่จ้ะ เสิร์ฟหมดนี่ป่ะ
เบิร์ดโลด
ใช่จี
นี่คันมีพ่อแล้ว
แม่เบอร์พักนะ
เอาน้ำต้มนี่ยอดเชื่อหม้อหัน
เออเชื่อก็ได้
ยอดเชื่อหม้อล้างหม้อลงเลยนะ
เออ แม่น
เสือลายนั้นพอ
มันกินคักเนาะสลายเนาะ คิดนี่ยันดีพอ
เสื้อแม่เบอร์พักนะ เสื้อเขาล่นพร้อมเดียวเลยดิ เออ
เพลงก็พอว่าอย่าหาตัดใหม่ละ ว่าอย่าหาเพลง
ไม่
น้ำแจ่วมันก็ทุกคนเลย เป็นเลย แซ่บบ่
จ้า เฮ้ยบ่ต้องโอ้ย ออกเลยจ้ะ
ข้าวโค ข้าวโคข้าวไหม้
อ๋อตายไปเก่าจ้ะ
นี่
เชื่อเธอละเยินประเด็น สุดท้ายแล้วบ่
ตายแล้ว
เดี๋ยวแล้วบ่
แล้วได้บัตรนี่
ถ้าต้องกินเนาะ
อืม
พร้อมเลยทุกคนทุกคนตักก่อนไหมนี่ อันนี้พร้อมแรงเรือเท่านะ เออ
พักเลยไปพุ่นเลยพักเลย
มีทั้งต้มป่า เจียวจำเนาะ
โอ้ย
โอ้ หลายๆเลย
เดี๋ยวโคหน่อยปะ
พักอีมันชื่อพักอีน้อง
เออเขาโคก็โคดำ
อ๋อตัว
เลยไปกินดิบ
มื้อนี้มีผักกินกับหลายหลายเมียทุกคน
เอาไปไป
เออสุดยอดเลย มามาทุกคน
จะเจอไปดิ
ก้อย ก้อยจุบ่ ก้อยจุได้ปะนี้นะนี่ ผักกินกับกับป้อตัวมีหลายแห้งแห้ง นี่ มามาทุกคนกินข้าวแรกเนี่ยมันเนี่ยเพราะเท้งกับบีเมนละสามสี่โมงนะ
ลูกมีเออ
ผู้เธอบีผู้เลยบีกินนี้กับขอโทษขออภัยด้วยทุกคน อืม เหนียวมาก
อ่ะแบ่งพี่นี่
โอ้โอ้โคมาลด
ยังมีพ่อบุ๊
ฮะฮะ เออกินใช่ไหมเดี๋ยว
พูด
เนื้อกับมือจะเหิน
มาแล้ว
เออไปกินจำเลยบ่
กินจนอิ่ม
เห็นบอกว่าเลยนะ
น้องมาเอาไปเข้ามาเอามา
จึกจึกจึกย่ออยู่
ครับ
คอยยุบเอาละคอยยุบเอา
ทิมแล้วทิมแล้ว
ลายไม่อยู่ปัญญาอันเทนะ
เพิ่งนะมีโก้แล้วเอ้า เอาเนี่ย
ก็จะไปที่เรือกระมานทะจอม
บ่เค็มไปเจอบ่เค็ม
เข้มบ่
อิ่มแล้วอยู่น้ำนะ
มันกินตอนเลิก เขาอิ่มไปก็ได้ กินโหกินหาง
ถึงบ่กัน
มันกินข้าว
เด้อข่าวเด้อ
กินไม่ได้
มันคือเล่า
จะกินเหล้าได้กินได้
เมื่อ
ชนะเนาะพี่เนาะ เห็นเปล่า ไม่เท่าเป็นมี่ที่เอาไปเลย
นี่ทุกคนตอนนี้สอนก็กินข้าวกินน้ำอิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนเอ้ยทางมุกซ้ายเพิ่นก็หาลงไปตึกปลาอีกทุกคนเพราะว่าเพิ่นเมื่อไว้ ตอนลุตอนแม่เขาอยู่เฮิรนนะทุกคน อ่าทุกคนถือว่าคลิปนี้ก็ถ่ายพี่น้องเบิ่งซำนี้ละเดี๋ยวคลิปหน้าวิดีโอหน้าพบพอก็สอนใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สอนอีกคลิปต่อๆไปในเด้อทุกคน สบายบ๊ายบาย